เออช่างมันเถอะ สวัสดีครับพวกเรามิสเตอร์ต้นทีมงานครับผมมา วันนี้อยู่ในเกม Hero of Newerth นะครับ เรามาดูไอ้ นาย Pea Kimbom เล่นนะครับ หนึ่งในทีมงานที่ไม่แสดงตัวครับผม ตอนนี้เขาเล่นเขาเล่นไซเวทครับ
ไซเวทเซนเวทไหมอ่ะ
อะไรนะครับ
แซนเวทไหมเหรอ
แซนเวทเออแซนเวทเอาไล่ไล่แล้วไซ
ตาย
เอาฆ่ามันดิไอ้เฮียเป้อะไรของมึงเนี่ย
เอาเอาตายเอ้
เอ้าไอ้เฮียเขาให้มึงฆ่ามึงเป็นกบทำคุยเลย
ย เอ้ยแอบเฉยเลยว่ะ
ดูดูแซนอย่างเงี้ยแซนอย่างเงี้ยเขาแพ้แพ้เพราะแซนเนี่ยดูดูมัน
แซนดูก็รู้เลยโอ้
ดูดูแอบโถ่เอ้ย
เออด่าดูเรื่องเลยไม่ได้
แม่ไม่มี
แล้วตายตายว่าตาย
ไม่มีท่าหนึ่งนี่แซนกากมากเลยนะครับดูดูดูมัน
โอ้ร้านเขาครับร้านครับร้านร้าน
ทำวนทำเซียนเหมือนเรียนมาจริงๆไม่ใช่อะไรที่เข้าป่ามั่วครับมั่ว
ตายครับแซนตายตายตายครับ
ดูดูดูป้อมตีตายไอ้โอ้ย
ตาย
ทำดีแล้วครับทำดี แต่ไม่ทำจะดีกว่านะครับแซน
สกอร์เขาตอนนี้สวยอยู่นะครับดูดูดูสกอร์สกอร์ kill เขา
นี่นี่
สกอร์ kill ตอนนี้เขาสี่ฆ่าได้สี่ตายหนึ่งนะครับ
ครับสี่นี่ นี่สี่นี่คือลาดเข้ามาสามนะครับแม่คิวไปหนึ่ง
หน้าตาดีในระดับหนึ่งนะ
แม่ สุดๆไปเลย ครับ กดดูไม่ได้นะครับเพราะเข้าดูมันเลื่อนไปไหนไม่ได้เลยเนี่ยแม่งก็ค้างไว้อย่างเงี้ย ไอ้สัส
แป้งความ
<laughs> ขมับแม่ง
ขมับแม่ง
ตอนนี้ อยู่ครบเลยครับมิสเตอร์ต้น ขาดขาดไทม์โอโจคนเดียวครับ
เออโจ้ไว้ไหนครับ
ไทม์โอโจ ไปเย็ดเมียครับ ครับแซนเกิดแล้วครับแซนเกิดแต่แซนนิ่งอ๋อไม่นิ่งนึกว่าไม่อยู่ครับ ทุกทีทุกทีนายเป้นี่เวลาเขายืนนิ่งที่บ่อน้ำนี่นิ่งๆนี่เขา เขาชอบไปไปว่าวครับไม่ค่อยเล่น เอาแล้วเขาเขา warp มาแล้ว อ้าวยังครับเขาไม่ได้ warp ครับเขายืนอยู่บ้าน
อันตีนะครับอันตีแล้วยังไง
นี่เขาลงแล้ว
ลงตัวไหนลงมาแล้วมาหลายเขาครับ
นู่นครับเขาไปเล่นเขาไปเล่นชื่อเฮียอะไรวะตัวเนี้ย ชื่ออะไรวะ
เป็นอะไรครับเป็นจีเนียร์
เออ Engineer ได้ Engineer ไปหนึ่งเหลือช้างกันกล้วยกันกล้วยยังไง
ยังไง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 
ยังไงตายโอ้ยตอนนี้คงทุบตอนนี้ทุบคีย์บอร์ดพังเลยไม่ได้
เออ
kill จังหวะนี้เครื่อง
เหมือนเด็กเยอรมันคลิปนั้นน่ะ
โอ้โหเพิ่งจะเห็นสกอร์สามสิบแปดถ้าจะชนะครับเกมนี้
เด็กเยอรมันทุบคีย์บอร์ด
แพน แพนด้ามันโหดเท่านั้นแหละ
score kill ของทีมเขากันนะครับ
โอ้
ครับ โอ้ดู
ไอ้เหี้ยช้างอย่างกากเลย
เอเมอร์ เสร็จมาได้มาลอก
เอ็มเมอร์เอ้ยไม่ใช่ครับนี่เอ็มเมอร์ คนละเอ็ม
อยากโชว์อยากโชว์อยาก
โชโชโช
แหม สกอร์ขาดนะครับแต่ป้อมยังไม่ขาดโอเคตอนนี้เอาป้อมบ้างเอาป้อมล่างอยู่ อยู่กับวาเดน วาเดนชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออ้าวเหี้ยดูไม่ได้ ชื่อแบงค์ครับแบงค์ มาแล้ว Engineer
ยังไงครับยังไงจะได้ kill ไหมไล่เข้าไปแล้ว
โอ้โดนท่าสองครับตอนนี้
ตายตายไหมตายไหมไม่ตาย
นั่นโดนพิษโดนพิษ เดโวแดกเข้าไปแพนด้าบิด
ครับ แล้ว ตายเรียบร้อยครับเดโวเป็นฝ่ายได้คิวครับ
แพนด้า แพนด้ากาลาดเลยจังหวะนี้
โอ้ตังเขาจะเก็บไว้สร้างบ้านเลยครับคุณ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 มอสคิดว่าเขาจะออก item อะไรเป็นชิ้นต่อไปครับผม
น่าจะ คอนตันครับผมว่า
ตันตัน
จากรูปการแล้วไม่น่าพลาด
เขาเขาจะไปไหน
น่าจะกลับบ้านนะว่าการนี้
พี่เรียกหรือเปล่าครับพี่เรียกล้างจาน
เก็บนกล้างจานหรือว่าถูบ้านครับอาการนี้ อยู่อยู่มหาลัยอย่างราชาอยู่บ้านอย่างกับหมาวัดนะครับผม โดนแดกครับผมตายเดโวอยู่กันสี่ตัว ผมว่าคอนตันชัวร์ อ้าวผิดค่าอ้าวใช่เว้ย
อ้าว
อ้าวแม่น
บัญชีเนี่ย
แม่นครับแม่นแม่นเล่นแต่มันต้องตีไวแล้วก็ติดตันจะได้ ไล่ฆ่าเขาได้นะเพราะมันถึกอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ครับเขาจะลงไหมเขาจะลงมาร้านหรือไม่ ลงมาร้านหรือไม่ ลงมาไหม
เขาเขาเขาลงไปแล้วครับไอ้ไม่ได้ลงอันติอย่างเดียวอ้าวลงมานี่หว่า แต่ไม่ได้นะ นี่ถ้าแพ้นะ โอ้โหยอมแล้วอะไรวะ นี่คลิปก็สั้นเลยวะใช่ไหมครับโน
ใช่ครับต้องอีกเกมครับผม
อะไรเนี่ย กะมาด่าเต็มที่เลยเสือกชนะโอ้
เดี๋ยวเราต้องเข้าไปแจกว่ามันแพ้ไหม
แม่งให้ตายเถอะ นั่นแล้วเขาก็แทงซะแทงซะอย่างกระถึก
ตีป้อมนะครับ ตัวตัวตัวนี้มันชื่ออะไรนะ
สสติลเลอร์
สติลเลอร์
ทอทอทูเลอร์
ก็
คล้ายๆคล้ายๆทออ่ะ อ้าวเฮียป้อมไม่แตกอีก โดนดีนายแล้ว ล่อล่อตอนนี้เขาล่อครับ
ของเขาป่าครับ
เขาล่อเขาโชว์
skill อธิบาย skill หนึ่งของเซเว่นโอ้โห
skill หนึ่งคือปล่อยทราย
เฮ้ยบวกบวกแล้วบวกแล้วบวกแล้ว
อย่าอธิบายน้อง
ปล่อยเท่ไปงั้นครับมันมันแอคโชว์ทำมันเข้าป่าจริงมันมั่วไม่มีอะไรหรอก เอาละครับไปแล้วไม่กล้าครับจังหวะนี้บวกไม่คุ้มครับตั้งหลักดีกว่า ใครใครใครยึกยักยึกยักกันอยู่แล้วไซเวทก็ได้ไปแดก
สาย
บินวอล์ก เข้าหลังแน่นอนอาการนี้จะเป็นนาเบะแล้ว
เอาตัวไหนครับเอาตัวไหน
วันนี้นายเป้จะเป็นนาเบะครับเข้าหลังแพนด้าเปิด
รัดมาไงได้คิวแน่นอน
โอ้โห แพนด้าท่าหนึ่ง
หน้าแตก
ท่าหนึ่งเขาแรงมากเดโวเอาไปแดกอีก
อุ้ยอุ้ย สวยงามมาก
ดูไอ้เฮียทรายครับทรายทำไงเนี่ยทรายก็ยัง
รัดครับรัด
ทรายรอตี
รัดครับ รัด
ทรายจังหวะสุดท้ายชัวร์การนี้
รัดครับผม
นั่นไง
รัดไปเรียบร้อยครับผม
ติดติดคีด้วยมั้งเนี่ยแรงเชียว นั่น
โอ้ยดีเลย หลังโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยร้านเขาทั้งนั้นเลย
เจ็ดตัวนี่รับไปหก
นะ
เก่งครับเก่งจังหวะสุดท้ายครับคนนี้ จริงครับแซวเล่นไม่มีอะไรครับนายเป้จริงๆเขาเล่นเก่งนะครับจริงๆแล้วอ่ะแต่น้อยกว่าผมหน่อย
เก่งเก่งในที่มืด
เนี่ยอะ
เก่ง
เก่งในที่มืดนี่ยังไงครับ แต่แต่เขาเก่งน้อยกว่าผมหน่อยจริงๆอ่ะเขาเล่นกับผมนี่โหเล่นด้วยกันไม่ได้อ่ะ ระดับระดับเขาไม่ทันผมอ่ะ
เขาเขาหรือเขาเขา
เขาเขาเนี่ยเขาเนี่ยแหละ
เขา เขา
เขาเนี่ยแหละ
เอาเรียกปักหลุดเลย เงียบไป แล้วฟาร์มป้าแล้วครับ อย่างยุบเนี่ยยุบอยู่ขอเอง
กึบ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 น้ำนมแล้วตอนนี้กินนม เขาจะไปเล่นไอ้นี่แล้ว มันเหี้ยมันชื่อเหี้ยลืมอีกแล้ว Engineer เออ โอ้โห
อุ้ย
Engineer ถ้าจะไก่นะครับตานี้ดูจากเลเวลแล้วตามไม่ทันเพื่อนเลย พอจะมีช้างกับนินจาที่พอไปได้
เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วปล่อยทรายไปแล้วตรงนี้ยังไงยังไงวิ่งไปโอ้โดนช้างแตก
อ้าว โอ้ยช้างวุดอ้าว
อุ้ยเข้ามาเรียบร้อยเรียบร้อยได้คิวไหมได้คิวไหมได้คิวไปแล้วครับโอ้แล้วก็หนีครับปอดแตกครับ
สองทีเท่านั้น บอดแตกเลย Engineer ไก่เลยจังหวะนี้ โอ้โห
เอ้ย
วาเดนก็แรงใช่ย่อย
ไล่ครับไล่ไป
โอ้เวลสิบเจ็ดครับผม
โอ้ปล่อยอันนี้ครับเซนเวทยังไงดูนี่คิวคิวไหม ไล่ไปแล้วเรียบร้อยโดน
อด
มาเล่นรัด
อดแดก
ปล่อยซ้ายไปแล้วครับหนึ่งว่ายังไงยิง ยิงเลยรถเลย รอบหน่อย
แม่ ได้ป้อมไปแล้วเหลือป้อมกลาง อาการนี้ชนะชัวร์
ชัวร์
เลเจนเลเจนหน้าเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
อดด่าแม่งเลยโอ้โห
จบไปต่อสี่สิบต่อสิบนะครับ
เดี๋ยวไว้คลิปไว้คลิปหน้าเจอเจอมันไหนมันกากเดี๋ยวมาด่าใหม่ครับผมโอเค วันนี้พอก่อนดีกว่าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ